มีบางวันที่เรารู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเลย ตั้งใจไว้ดีแต่เหตุการณ์กลับหมุนไปอีกทาง รถที่เราขึ้นรีบมาแต่เช้า กลับติดยาวไม่ขยับ งานที่เตรียมไว้ทั้งคืน กลับโดนยกเลิกภายในประโยคเดียว เสียงเครื่องยนต์ เสียงแตร เสียงถอนหายใจในรถ กลายเป็นจังหวะหนึ่งของความไม่พอใจในใจเราเอง เรามักคิดว่า ถ้าสิ่งรอบตัวดีขึ้น ใจเราคงสงบ แต่บางทีสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยอาจไม่ใช่เสียงข้างนอกเลย แต่อยู่ในใจที่ไม่ยอมให้โลกเป็นอย่างที่มันเป็น ลองมองดูดีๆ เวลาฝนตกเราอยากให้แดดออก เวลาร้อนเราอยากให้เย็น เวลาคนไม่เข้าใจเรา เราอยากให้เขาเปลี่ยน ทุกขณะเต็มไปด้วยอยากให้ต่างไป เพราะใจอยากควบคุม แต่โลกไม่เคยอยู่ในมือเราเลย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ธรรมตา ธรรมตาโหติ ธรรมทั้งหลายเป็นไปตามเหตุ เมล็ดที่หว่านลงดินย่อมงอกงามตามปัจจัยของมัน ไม่ใช่ตามคำสั่งของใคร และนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า ตถตา ความเป็นอย่างนั้นเอง ไม่เพิ่ม ไม่ลด ไม่ตีความเกินจริง แต่ความจริงข้อนี้ไม่ได้ง่ายที่จะยอมรับ เพราะใจยังอยากจัดระเบียบโลกให้เป็นอย่างใจ เหมือนคนที่พยายามบังคับคลื่นทะเลให้หยุดนิ่ง สุดท้ายเราก็แค่เหนื่อยกับการสู้สิ่งที่ไม่มีวันหยุด บางคนคิดว่าการเห็นตามจริงคือการยอมแพ้ แต่แท้จริงแล้วมันคือการวางอาวุธจากการต่อสู้ที่ไม่จำเป็น เมื่อใจเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุ ความโกรธ ความกังวลก็เริ่มคลาย เราเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองท่ามกลางความวุ่นวาย เหมือนเสียงระฆังเบาๆในวัดที่เตือนให้เรากลับมาเห็นโลกตามจริง และเมื่อเห็นตามจริง เราจะเข้าใจว่าเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น ความเข้าใจนี้คือจุดเริ่มของการเดินทาง จากใจที่สู้กับโลก สู่ใจที่เห็นว่าโลกเป็นของมันเอง เพราะบางทีความสงบไม่ได้มาจากการเปลี่ยนสิ่งใด แต่มาจากการหยุดเปลี่ยนโลกในใจเราเอง และนี่คือประตูบานแรกของตถตา เมื่อเรายอมมองโลกโดยไม่รีบแก้ อีกโลกหนึ่งที่ต่างออกไปกำลังรอให้เราเห็น โลกที่ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย แต่ใจเราอาจจะเปลี่ยนไปทั้งใบ แต่ถ้าลองมองใกล้ๆ จะเห็นว่า สิ่งที่เราต้านอยู่จริงๆ ไม่ใช่โลกภายนอก แต่มันคือเรื่องเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจเราเอง ในวันฝนตก เราไม่ได้โกรธเมฆหรือฟ้า แต่เราโกรธ เพราะมันดันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ วันนั้นเราวางแผนจะไปเจอคนสำคัญ เตรียมของขวัญไว้เรียบร้อย แต่ฝนตก รถติด และสุดท้ายทุกอย่างพังหมด ในขณะที่คนข้างๆ กลับหัวเราะกับเสียงฝน เรากลับนั่งนิ่ง ใจขุ่น เหมือนฟ้าผ่าลงในอก สิ่งเดียวที่ต่างคือการยอมรับ เขาเห็นฝนเป็นฝน แต่เรามองมันเป็นอุปสรรคที่มาทำลายแผน และตรงนี้เองคือรากของความทุกข์ ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะเราพยายามให้โลกใจดีเกินจริง ทุกครั้งที่เราคิดว่า ไม่ควรเป็นแบบนี้ ใจเรากำลังประกาศสงครามกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า มันสู้กับความจริงด้วยภาพในหัวที่อยากให้เป็น เราจึงเหนื่อยทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย บางครั้งเป็นแค่คำพูดเล็กๆ จากคนใกล้ตัว เขาอาจพูดด้วยน้ำเสียงธรรมดา แต่ใจเรากลับตีความไปไกล เพราะเราต้องการให้เขาพูดอย่างที่เราอยากฟัง และเมื่อไม่เป็นแบบนั้น เราก็เริ่มเจ็บ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อุปาทานัง ภิกขเว ทุกขมูลัง อุปาทานคือรากแห่งทุกข์ ใจที่ยึดว่า สิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้น หรือคนนี้ต้องเป็นแบบนี้กำลังสร้างกำแพงระหว่างเรากับความจริง ยิ่งพยายามผลักโลกให้เข้าที่ โลกก็ยิ่งขยับหนีไปไกลกว่าเดิม แต่หากเราหยุดต่อสู้สักครู่ แล้วมองดูว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจริงๆ เสียงฝนก็เป็นแค่เสียง คำพูดก็เป็นแค่เสียงผ่านหู และความรู้สึกในอกก็แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่เรียกว่า มันเป็นอย่างนั้นเอง ไม่ใช่เพราะเราทำใจ แต่เพราะมันเป็นจริงอยู่แล้ว เพราะความจริงไม่ต้องให้ใครอนุญาตถึงจะเกิด เพียงแต่เรามักลืมที่จะเห็น ถ้าลองถามตัวเองในตอนที่กำลังโกรธ เรากำลังโกรธสิ่งที่เกิดขึ้น หรือโกรธที่มันไม่เป็นอย่างที่อยาก คำตอบมักทำให้ใจเราชะงักนิดหนึ่ง และในชั่วขณะนั้นเอง ความร้อนในใจเริ่มลดลง การยอมรับสิ่งที่มันเป็น ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่คือการยอมให้ความจริงมีที่อยู่ โดยไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง บางทีสิ่งที่เราคิดว่าต้องแก้ อาจไม่ต้องแก้เลยก็ได้ เพราะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอาจเป็นแค่มุมที่เรามอง และเมื่อใจเริ่มเห็นอย่างนั้น เราจะเข้าใจว่า การไม่ยอมรับคือการสร้างทุกข์ซ้ำ แต่การเห็นตามจริงคือการปล่อยใจให้กลับบ้าน บางครั้งสิ่งที่เราไล่หนีคือสิ่งที่กำลังพาเรากลับสู่ความสงบ อีกโลกหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลเลย โลกที่ธรรมดา แต่เราไม่เคยได้เห็นมันจริง ๆ บางครั้งสิ่งที่เราต้านก็อยู่แค่ในชีวิตประจำวันนี่เอง ไม่ต้องเป็นเหตุใหญ่ ไม่ต้องมีบทดราม่าอะไรเลย แค่ไฟจราจรที่ยังไม่เขียว แค่คนพูดไม่ตรงใจ หรือกาแฟที่ไม่หวานพอดี สิ่งเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นสนามรบเล็กๆในใจเราโดยไม่รู้ตัว เราโกรธคนขับรถข้างหน้า แต่จริงๆ เราโกรธความช้าที่ขัดกับจังหวะในใจ เราไม่พอใจกับเสียงเครื่องพิมพ์ในออฟฟิศ แต่จริงๆ เราไม่พอใจกับความวุ่นที่ทำให้ใจไม่สงบ เราหงุดหงิดเวลาเจอคนพูดจาไม่เข้าหู แต่ลึกๆ เรากำลังต้านความเป็นอย่างนั้นของเขา โลกไม่ได้ตั้งใจจะมากวนเรา มันแค่ดำเนินไปตามธรรมชาติของมัน ในทุกวินาทีมีสิ่งเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเสียง กลิ่น ความรู้สึก แต่มันจะกลายเป็นเรื่องหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าใจเราไปแตะมันอย่างไร บางทีการเห็นตถตาไม่ได้อยู่ในเวลานั่งสมาธิ แต่อยู่ตอนที่ยืนรอคิวจ่ายเงินในร้านสะดวกซื้อ อยู่ตอนที่โทรศัพท์ค้างในเวลางานเร่งด่วน หรืออยู่ในเสียงหัวเราะของเพื่อนที่เราคิดว่าเขาไม่เข้าใจเราเลย ถ้าเราหยุดนิดหนึ่งแล้วดูสิ่งนั้นอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องรีบเปลี่ยน ไม่ต้องรีบผลักออก เราจะเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เพราะมีใครตั้งใจจะขัดใจเรา เหมือนเวลาที่ใบไม้ร่วง มันไม่ได้ร่วงเพราะต้องการทำให้เรารู้สึกเหงา แต่มันร่วงเพราะฤดูเปลี่ยน เพราะลมพัด เพราะแดดแรง เพราะมันถึงเวลา พระพุทธองค์ตรัสว่า ยถาภูตญาณทัสสนะ การเห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดี แต่คือการมองโลกโดยไม่เพิ่มคำอธิบาย สิ่งที่เห็นก็เป็นแค่สิ่งที่เห็น เสียงที่ได้ยินก็เป็นแค่เสียง ความรู้สึกในอกก็เป็นแค่ความรู้สึกหนึ่งที่ผ่านมาแล้วผ่านไป เมื่อเห็นอย่างนี้เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ทุกข์มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะสิ่งเหล่านั้น แต่เพราะใจเราไม่เห็นว่ามันเป็นแค่ธรรมชาติ ลองคิดถึงตอนเช้าที่เรากำลังรีบ เจอเด็กตัวเล็กๆ เดินข้ามถนนช้าๆ ใจหนึ่งอยากบีบแตร แต่พอเห็นรอยยิ้มของเด็กคนนั้น อยู่ดีๆ เวลาทั้งหมดก็เหมือนช้าลง ความจริงไม่ได้เปลี่ยน แต่ใจเราเปลี่ยนจากต้าน เห็น และในจังหวะที่ใจเห็น เราจะรู้ว่าความสงบไม่ต้องรอให้โลกเงียบ เพราะแม้ในความวุ่นก็ยังมีความเป็นเช่นนั้นเองซ่อนอยู่ บางทีตถตาไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ตรงที่เรายังไม่เคยเห็นโลกโดยไม่ใส่เงื่อนไข และเมื่อเห็นได้แม้เพียงชั่วครู่ ใจจะรู้ว่ามันเบาอย่างประหลาด ครึ่งทางแล้ว จากนี้เราจะก้าวลึกเข้าไปดูใจอีกชั้นหนึ่ง ว่าการเห็นตถตาไม่ได้ทำให้เราชา แต่ทำให้เราเข้าใจความอ่อนโยนของชีวิต แต่บางคนเข้าใจว่า ถ้าเห็นตถตาแล้วต้องกลายเป็นคนไม่รู้สึกอะไร เหมือนยอมรับทุกอย่างเฉยๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนวางใจจนกลายเป็นหิน แต่ไม่ใช่เลย ใจที่วางต่างจากใจที่เฉยเหมือนฟ้ากับเหว ใจที่เฉยคือใจที่หนี ใจที่วางคือใจที่เห็นทุกอย่างตามจริง จนไม่ต้องหนีอะไร ลองนึกถึงเวลาที่เราเห็นคนกำลังร้องไห้ ถ้าใจเฉย เราแค่เมินแล้วบอกว่าก็เขาเป็นอย่างนั้นเอง แต่ถ้าใจวางเราเห็นความทุกข์ของเขา รู้ว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิต แล้วเมตตาจึงเกิดขึ้นอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเข้าใจ ความเห็นตามจริงไม่ได้ทำให้เราชา แต่ทำให้เราอบอุ่นขึ้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเรา เมื่อเห็นธรรม ความเห็นนั้นไม่ได้ตัดขาดจากโลก แต่เชื่อมโยงกับชีวิตทั้งหมด เห็นทุกข์ก็เห็นเหตุ เห็นเหตุแล้วก็เกิดกรุณา เห็นกรุณาก็ไม่ต้องเร่งเปลี่ยนใคร เพราะรู้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นตามเหตุของเขา บางคนบอกว่าถ้าไม่โกรธไม่ด่าก็เท่ากับปล่อยผ่าน แต่ในความจริงของตถตา การไม่ตอบโต้ไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉย แต่คือการรู้ว่า โกรธไปก็ไม่ได้ทำให้ความจริงเปลี่ยน เหมือนเปลวเทียนที่ไม่สู้กับลม แต่มันสว่างโดยไม่ต้องฝืน ลองมองกลับมาที่ใจ เวลาที่เราพยายามวางใจ แต่ในใจยังร้อน จริงๆ แล้วเราไม่ได้วาง เราแค่พยายามปิดฝาไว้ไม่ให้เดือด แต่เมื่อเห็นว่าความร้อนนั้นเป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่ง ใจจะค่อยๆเย็นลงเอง ไม่ใช่เพราะกดไว้ แต่เพราะเข้าใจมัน ใจที่วางจึงไม่แห้งแล้ง มันยังยิ้ม ยังร้องไห้ ยังรับรู้ แต่ไม่ถูกดูดเข้าไปในสิ่งนั้น เหมือนทะเลที่มีคลื่น แต่คลื่นไม่ได้ทำให้ทะเลหายไป การเห็นตถตาทำให้เรากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของโลก แต่ไม่จมอยู่ในโลกนั้น เป็นผู้เห็นไม่ใช่ผู้ถูกพัด และตรงนี้เองคือเส้นบางๆที่แบ่งระหว่างวางกับเฉย เพราะใจที่วางยังคงอบอุ่นมีชีวิต ใจที่เฉยมักเย็นชาและปิดประตูไม่ให้เข้าใจใคร เมื่อใจเริ่มรู้ความต่างนี้ เราจะเริ่มยิ้มได้ในความจริง ไม่ต้องหนี ไม่ต้องยึด เพียงแค่เห็นว่าทุกสิ่งเป็นอย่างที่มันเป็น เรากำลังเดินลึกเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง จากการเห็นโลกภายนอก สู่การฟังเสียงของธรรมะที่อยู่เงียบๆในใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมตา ธรรมตาโหติ ธรรมทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัย ประโยคสั้นๆนี้เหมือนประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจทั้งจักรวาล เพราะถ้าเรามองให้ลึกจะเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุ มีเงื่อนไข มีที่มา และเมื่อเหตุหมดผลก็จบ ดอกไม้บาน เพราะฝนตก แสงส่อง และฤดูถึงเวลา ใบไม้ร่วง เพราะลมพัดและรากหมดแรง ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเพื่อใคร แต่ในชีวิตจริงเรามักลืมข้อนี้ไปเสมอ เมื่อเห็นใครทำบางอย่าง เรารีบตัดสินว่าเขาไม่ดี ทั้งที่ในความจริง เขาอาจเป็นเพียงผลของเหตุหลายอย่างที่เรามองไม่เห็น ตถตาคือการเห็นความจริงนั้นโดยไม่แทรกความอยากเข้าไป ไม่เพิ่มฉันอยากให้ และไม่ลดฉันไม่ชอบ เห็นอย่างที่มันเป็น เหมือนเห็นฝนตกโดยไม่รีบหาที่หลบ เพราะสิ่งที่พระองค์สอนไม่ใช่ให้เราปล่อยเฉย แต่ให้เราเข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติ เพื่อไม่ให้เราถูกลากไปโดยอารมณ์ของตัวเอง ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ตรัสว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นเรา คำว่าเห็นธรรมในที่นี้ไม่ใช่แค่เข้าใจหลักธรรมในตำรา แต่คือการเห็นความจริงในทุกขณะของชีวิต เห็นความเกิดขึ้นของความโกรธ เห็นความดับของมัน เห็นความไม่เที่ยงในทุกอารมณ์ นั่นแหละคือการเห็นพระพุทธเจ้าผ่านความจริงในใจเราเอง เพราะตถตาไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำ แต่มันอยู่ในการเห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรผิดที่เกิดขึ้น มีเพียงเหตุที่ให้ผลอย่างที่มันควรจะเป็น บางคนอาจถามว่า แล้วกรรมอยู่ตรงไหน คำตอบคือ กรรมก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุนั้นเอง เราทำอย่างไร เราได้ผลอย่างนั้น ไม่มีใครลงโทษ ไม่มีใครรางวัล มีเพียงผลที่สอดคล้องกับเหตุเท่านั้น และนั่นคือความยุติธรรมที่สุดของจักรวาล ถ้าเราเข้าใจตรงนี้จริงๆ ความโกรธจะค่อยๆจาง เพราะจะเห็นว่าไม่มีใครทำให้เราเจ็บได้ นอกจากเหตุที่สุกงอมเอง ความกลัวก็จะเบา เพราะรู้ว่าเมื่อเหตุหมดมันก็จบเหมือนกัน ตถตาจึงไม่ใช่คำสวยงาม แต่มันคือสภาวะของปัญญาที่เห็นชัด ว่าไม่มีอะไรต้องผลัก ไม่มีอะไรต้องดึง เหมือนเรายืนอยู่บนภูเขา มองเห็นหมอกเคลื่อนผ่าน เราไม่ได้จับหมอกไว้ ไม่ได้ผลักมันออก เรารู้ว่ามันจะเคลื่อนไปตามทางของมัน แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นเห็นอย่างสงบ บางอย่างในชีวิตไม่ต้องแก้ เพียงเห็นให้ชัดว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง เมื่อเห็นได้อย่างนี้ ใจจะเริ่มคลาย และในความคลายนั้นเอง คือความอิสระที่แท้จริง ต่อจากนี้เราจะไม่พูดถึงการเห็นอีกแล้ว แต่จะพาใจไปสัมผัสการคลายที่เกิดขึ้นเอง เมื่อไม่ต้องสู้กับโลก และไม่ต้องสู้กับใจ และเมื่อมันคลายจริงๆ เราจะพบว่าไม่มีเสียงใดเงียบลงก่อน แต่เป็นใจเราที่หยุดดิ้นก่อน การคลายไม่ได้เริ่มจากโลกที่ดีขึ้น แต่มันเริ่มจากใจที่ไม่ต้องสู้กับสิ่งที่เป็น เคยไหม เวลาที่เราพยายามเข้าใจทุกอย่าง แต่ยิ่งพยายามใจก็ยิ่งเหนื่อย เพราะการเข้าใจด้วยความคิดไม่เหมือนกับการเข้าใจด้วยความเห็นจริง บางครั้งความเข้าใจที่แท้ เกิดขึ้นตอนที่เราเลิกพยายามจะเข้าใจ และแค่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงียบๆ ในวินาทีนั้นเอง ใจจะคลาย เหมือนเชือกที่ค่อยๆคคลายออกจากปม ไม่ใช่เพราะเราแก้ แต่เพราะเราเลิกดึง พระพุทธองค์ตรัสถึงปัสสัทธิ ความสงบระงับ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของใจ เมื่อไม่มีการบีบ ไม่มีการผลัก เมื่อเหตุแห่งความตึงสิ้นไป ผลแห่งความเบาก็ปรากฏ บางคนเข้าใจว่าความสงบต้องฝึก ต้องบังคับให้ถึง แต่จริงๆ แล้ว ความสงบไม่ได้ถูกสร้าง มันเกิดขึ้นเองเมื่อสิ่งที่ทำให้ไม่สงบ ดับไป เหมือนผิวน้ำที่สะท้อนเงาได้ใส เพราะมันไม่ได้ถูกกวน ถ้าเรามองดูใจอย่างอ่อนโยน จะเห็นว่ามีสิ่งมากมายที่พาให้ใจเกร็งโดยไม่รู้ตัว คำพูดของคนอื่น ความคาดหวังในตัวเอง เสียงวิจารณ์ในหัวที่ไม่หยุดเลย แต่เมื่อเรามองเห็นมันอย่างที่มันเป็น โดยไม่ผลัก ไม่ผลักกลับ สิ่งเหล่านั้นก็เหมือนเมฆที่ค่อยๆละลายหายไป การคลายจากภายในไม่ได้เกิดจากความพยายาม แต่มันเกิดจากความเข้าใจที่อ่อนโยน ความเข้าใจที่ไม่ต้องพูดว่า ต้องวาง เพราะเมื่อเห็นจริง ใจก็วางเอง ลองนึกถึงคนที่เคยทำให้เราโกรธ วันที่เรายังไม่เข้าใจ เราอาจรู้สึกแน่นหน้าอกทุกครั้งที่คิดถึง แต่เมื่อวันหนึ่งเราเห็นว่า เขาก็ทำไปตามเหตุของเขา เราก็ไม่ได้ให้อภัย เพราะอยากเป็นคนดี แต่เพราะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง และในขณะนั้นความแน่นในอกก็หายไป เหมือนมีใครปลดเชือกที่ผูกไว้ในใจ นี่คือการคลายจากภายใน ไม่ใช่เพราะสิ่งภายนอกเปลี่ยน แต่เพราะภายในเราไม่จับอีกต่อไป บางคนถามว่า แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าคลายแล้วจริงๆ คำตอบง่ายมาก เมื่อเราหยุดอยากให้สิ่งใดต่างไปจากที่มันเป็น เราก็เริ่มคลายแล้ว ในช่วงนั้นใจจะเบา ไม่ใช่เพราะไม่มีเรื่องให้คิด แต่เพราะเห็นว่าเรื่องทั้งหลายไม่ต้องถูกทำให้เป็นอย่างอื่น ความสงบแบบนี้ไม่ใช่ความเงียบจากภายนอก แต่คือความเงียบของการไม่สู้ และในความเงียบนั้นเอง เราจะเริ่มรู้ว่าทุกสิ่งดำเนินไปตามทางของมัน ไม่มีอะไรต้องแก้ ไม่มีอะไรต้องเร่ง ใกล้ถึงปลายทางของใจแล้ว เมื่อความสู้ค่อยๆจาง เราจะเห็นว่าการปล่อยไม่ได้เกิดจากการฝึก แต่เกิดจากการเข้าใจจนไม่ต้องพยายามอีกต่อไป เมื่อความสู้ในใจดับลง โลกที่เคยดูวุ่นวายก็ยังเหมือนเดิม เสียงรถยังวิ่ง เสียงคนยังดัง แต่บางอย่างในใจ เงียบ เงียบแบบไม่ใช่เพราะไม่มีเสียง แต่เพราะไม่มีใครในใจที่ต้องผลักหรือดึงอีกต่อไป เรายังเห็นฝนตกแต่ไม่ต้องหนี ยังเห็นแดดแรงแต่ไม่ต้องบ่น ยังเห็นคนพูดไม่ตรงใจ แต่ใจไม่ถูกลากไปกับคำพูดนั้น ทุกอย่างเป็นอย่างที่มันเป็น และเราก็อยู่ตรงนั้น เห็นมันทั้งหมดโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร นี่แหละคือความสงบที่เกิดจากตถตา ไม่ใช่ความว่างแบบไม่รู้สึก แต่คือความว่างที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้เห็นธรรมย่อมเห็นเรา เมื่อใจเห็นความเป็นไปของธรรมทั้งหลาย เห็นการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นว่าไม่มีสิ่งใดควบคุมได้ ก็เหมือนใจได้พบพระพุทธเจ้าอยู่ในความจริงขณะนั้นเอง เพราะพระองค์ไม่เคยอยู่ที่ไหนไกล พระองค์อยู่ในความเข้าใจนั่นแหละ ในขณะที่เรามองโลกอย่างไม่บิดเบือน ลองมองรอบตัวตอนนี้ สิ่งที่เคลื่อนไหวล้วนเป็นธรรมะทั้งนั้น ลมที่พัด เสียงที่ได้ยิน แม้แต่ความคิดที่แวบขึ้นในใจก็เป็นธรรมเช่นกัน ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุ ตั้งอยู่ครู่หนึ่งแล้วดับไป ใจที่เห็นตรงนี้ย่อมวางได้เองโดยไม่ต้องพยายาม ไม่มีความดีที่ต้องรีบสะสม ไม่มีความผิดที่ต้องรีบลบ เพราะเมื่อเห็นตามจริง เราจะรู้ว่าทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุของมัน และในความเข้าใจนั้นเอง คือความอิสระที่ลึกที่สุด เราอาจยังต้องอยู่ในโลกเดิม แต่ใจที่เห็นตามจริงจะไม่ถูกโลกกลืนอีกต่อไป เหมือนดอกบัวที่งอกในน้ำแต่ไม่เปียกน้ำ เมื่อใจเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอย่างนั้นเอง ความเหนื่อยจากการพยายามให้โลกดีขึ้น จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเมตตา เพราะเรารู้ว่าทุกชีวิตก็เดินอยู่บนทางของเหตุและผลเหมือนกันทั้งหมด บางครั้งเราอาจยังเผลอทุกข์ แต่ความต่างคือเรารู้ทันว่ากำลังทุกข์ และนั่นคือแสงเล็กๆแห่งปัญญา แสงที่ไม่ต้องสว่างมาก แต่พอให้เราเห็นทาง เห็นว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่ไม่เคยหายไปเลย เพียงแต่เรามักจะมองข้ามมันเท่านั้นเอง สุดทางนี้จึงไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการอยู่กับโลกโดยไม่ต้องหนีอีก เพราะเมื่อใจเห็นตามจริง โลกก็ไม่ต้องถูกใจเสมอ แต่เราก็ไม่ต้องถูกเพราะมันอีกต่อไป เงียบ ลมหายใจยังคงเข้าออก และใจเพียงรับรู้ว่าทุกสิ่งเป็นอย่างนั้นเอง